สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปที่2นะคะสำหรับเมนูหนูน้อยกินยากช่างเลือก วันนี้เราจะมาทำเส้นอุด้งน่ารักกันนะคะสำหรับเมนูนี้เนี่ยจะเหมาะกับน้องๆที่ชอบอมข้าว เส้นอุด้งที่เหนียวนุ่ม จะทำให้น้องๆเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะทานอาหารมากขึ้น แล้วก็อุด้งของเราเนี่ยจะมีผักนะคะ ก็จะเป็นแครอทกับบรอกโคลีซึ่ง2อันนี้เราจะต้มให้เปื่อย เริ่มจากนะคะ เนื้อหมู เราจะผสมด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะ คุณแม่กะปริมาณซีอิ๊วขาวให้พอดีกับเนื้อหมูนะคะ จากนั้นก็คลุกให้เข้ากัน เมื่อเตรียมเนื้อหมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวางพักทิ้งไว้ก่อน จากนั้นเราจะมาเตรียมผักกัน ผักที่เราจะใส่นะคะ ก็จะเป็นแครอท หั่นแครอทนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ ให้บางๆแต่แครอทที่เป็นชิ้นๆกลมๆอย่างนี้มันจะดูไม่น่ารักน่าทาน คุณแม่ก็หาพิมพ์ที่เป็นตัวการ์ตูนนะคะนำมากดให้เป็นรูปสัตว์ต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณแม่อาจจะชวนให้น้องๆเนี่ยมาช่วยกันทำได้นะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเวลาที่ได้ทำอะไรด้วยตัวเอง เขาจะรู้สึกภูมิใจ ถ้าอย่างเป็นเมนูนี้ให้น้องๆช่วยกันทำ เขาก็จะรู้สึกภูมิใจว่าโอ้โห เขาสามารถทำอาหารได้ด้วยตัวเอง แล้วเขาก็จะสนุกสนานกับการทานอาหารของเขาเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาหั่นบรอกโคลีกันค่ะ บรอกโคลีก็เหมือนเดิมนะคะ จะต้องหั่นให้เป็นชิ้นประมาณขนาดนี้ค่ะ โดยจะหั่นจากตรงแง่งนะคะ ให้เป็นดอกสวย ทีนี้เราจะมาหั่นเส้นอุด้งกัน สำหรับน้องๆที่โตหน่อยนะคะ ก็จะสามารถทานเส้นอุด้งที่เป็นเส้นยาวได้เลย แต่สำหรับน้องที่ยังเล็กอยู่ ยังเคี้ยวไม่เก่งหรือกลืนไม่เก่งเนี่ย เราอาจจะต้องนำเส้นอุด้งเนี่ยมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กลง อีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ถ้าน้องๆที่ยังเคี้ยวไม่เก่งหรือกลืนไม่คล่องเนี่ย คุณแม่อาจจะเปลี่ยนเป็นใช้เป็นเส้นเกี๊ยมอีแทนก็ได้ หลังจากที่เราหั่นเส้นอุด้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำเส้นอุด้งกันละ ทีนี้เนี่ยน้ำซุปที่เราใช้จะเป็นน้ำซุปกระดูกหมู ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการต้มและเคี่ยวให้มีรสหวานนิดนึงนะคะ คุณแม่อาจจะสามารถที่จะต้มเก็บไว้ใช้ได้หลายๆครั้ง โดยการนำกระดูกหมูนะคะ มาล้างให้สะอาด จากนั้นเนี่ยต้มในน้ำเดือด อาจจะใส่หัวไชเท้าเล็กน้อยเพื่อให้น้ำซุปเนี่ยมีรสชาติหวาน จากนั้นทิ้งน้ำซุปเนี่ยไว้ให้เย็นสักเล็กน้อย พอเย็นแล้วเนี่ยเราก็เอามาใส่ถุง พอใส่ถุงเสร็จปุ๊บอาจจะแช่ไว้ในช่องฟรีซ ทีนี้เนี่ยพอครั้งต่อๆไปเมื่อคุณแม่ต้องการที่จะใช้น้ำซุปเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ อันนี้ชิโกะก็ทำไว้แล้วนะ มางั้นเราไปต้มกันเลย ทีนี้เราก็ตักน้ำซุปนะคะ ที่เราเตรียมไว้ใส่หม้อ กะให้พอดีกับ อุด้งที่เราจะต้มนะคะ เมื่อตักน้ำซุปมาแล้ว เราก็เปิดเตาอีกที่นึง ต้มน้ำให้เดือด ระหว่างที่รอให้น้ำเดือดเนี่ย เราก็ไปเอาเนื้อหมูที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ มาปั้นเป็นก้อนกลม คุณแม่ยังไม่สามารถใส่เนื้อหมูลงไปตอนนี้ได้นะคะ ควรจะรอให้น้ำเดือดก่อน เพื่อที่ว่าน้ำซุปของเราจะได้ไม่มีกลิ่นคาวค่ะ ทีนี้นะคะ น้ำซุปของเราก็เดือดแล้ว ตักหมูที่เราปั้นเป็นก้อนกลมลักษณะแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปได้เลย รอให้เนื้อหมูเริ่มสุกนะคะ จะเห็นว่าจะมีฟองนะคะ คุณแม่ก็ช้อนฟองออกได้เลย จากนั้นก็นำผักมาใส่ค่ะ ต้มต่ออีกสักหน่อยนะคะ ให้แครอทเนี่ยสุก แล้วก็มีเนื้อนิ่ม สำหรับน้องที่ยังเคี้ยวไม่คล่องนะคะ หรือว่ายังกลืนไม่คล่องเนี่ย ก็คุณแม่ควรจะต้มผักให้เปื่อยมากกว่านี้นิดนึงค่ะ และทุกครั้งนะคะ เวลาที่ต้มลงไปเนี่ย มันจะมีฟองขึ้นมา คุณแม่ก็ค่อยๆช้อนฟองออกเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่ว่าน้ำซุปของเราเนี่ยจะได้ใส แล้วก็ดูน่าทานค่ะ ทีนี้เมื่อช้อนฟองออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเส้นอุด้งมาใส่ ต้มต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้เส้นอุด้งนิ่ม จากนั้นนะคะ เราก็จะมาตักใส่ชามนะคะ เลือกชามที่มีสีสันน่ารักนะคะ ก็จะช่วยให้น้องๆเนี่ยรู้สึกอยากทานอาหารมากขึ้น คุณแม่กะปริมาณให้เส้นอุด้งแล้วก็ผักแล้วก็เนื้อหมูนะคะ อยู่ในปริมาณที่มีสัดส่วนพอดีกัน สีส้มของแครอท สีเขียวของบรอกโคลี แล้วก็ สีขาวของเส้นอุด้งจะทำให้อาหารดูน่าทานมากขึ้นนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูอุด้งน่ารัก ทีนี้เนี่ยก็จะหมดปัญหาสำหรับน้องๆที่ชอบอมข้าว เพราะว่าเส้นอุด้งที่เหนียวนุ่ม แล้วก็ผักสีสันที่สวยงามเนี่ยจะทำให้น้องๆเนี่ยอยากจะเคี้ยวข้าวหรือทานข้าวได้มากขึ้น นอกจากนี้นะคะยังมีน้ำซุปที่ทานได้คล่องคอมากยิ่งขึ้นไปอีก ถ้าอย่างนั้นเนี่ยขออนุญาตนำเมนูนี้ไปเสิร์ฟให้น้องเจ้าขาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ